สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ กราบขออภัยนะคะที่นาตาลีนัดไว้ช่วงบ่ายมาล่าช้าเลยนะคะ เนื่องจากว่าระบบที่นาตาลีจะฟีดภาพขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้รับชมในวันนี้นะคะ มีปัญหานิดหน่อยเนื่องจาก Google มีการเปลี่ยนพัฒนาระบบนะคะทำให้เข้าไปดูไฟล์ภาพดึงออกมาไม่ได้นะคะ ก็เลยเสียเวลานิดนึง วันนี้นะคะนาตาลีอยากจะมาพบกับคุณผู้ชมเพื่อที่จะกล่าวให้ทราบว่าความเป็นมาในเรื่องที่มีความปิติยินดีของประเทศไทยนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการสานสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็มีความเป็นมาอย่างไรและกว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะมีวันนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไทยตลอดจนคณะทำงานนะคะ จะต้องฝ่าฟันอะไรบ้างและใช้ระยะเวลานานแค่ไหนและมีใครส่วนเกี่ยวข้องบ้าง วันนี้นาตาลีจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ และเหนืออื่นใดนอกจากที่เราทุกคนอยากจะขอบคุณถึงคณะทำงานทั้งสองประเทศแล้วนะคะ นาตาลีก็อยากจะให้ทางผู้ที่มีอคติต่อนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไทยตลอดไปจนถึงกองทัพด้วย ก็ควรจะมารับฟังไลฟ์ในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เพราะข้อมูลนี้เป็นสาระสำคัญที่พวกคุณพยายามที่จะทำลายผู้ที่ทำงาน แต่คุณไม่เคยทราบเลยว่าในวันที่พวกคุณพยายามกดดันกลั่นแกล้งทุกวิถีทางที่จะกำจัดบุคคลที่คุณไม่ชอบ แต่พวกเขานิ่งเงียบและก้มหน้าก้มตาทำงานอะไรให้พวกคุณได้อยู่สบาย และเป็นผลประโยชน์ของตัวพวกคุณเอง โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงานและตลาดส่งออก นี่คือสิ่งที่นาตาลีอยากจะถ่ายทอดให้ทราบและเป็นกำลังใจให้แก่คณะทำงานที่เขาปิดทองใต้ฐานพระมาโดยตลอดนะคะ ก็เราจะมาเข้าเรื่องนะคะว่าความเป็นมาแห่งความพยายามกว่าจะถึงวันนี้ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและทีมงานที่ร่วมกันทำงานเพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างไทยซาอุซึ่งความสัมพันธ์ทางการทูตขาดหายไปยาวนานกว่า สามสิบสอง ปีทีเดียวเลยนะคะ และครั้งนี้คณะทำงานทุกๆท่านก็ได้ทำจนสำเร็จนะคะ ซึ่ง คาดว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะนำข่าวดีมาฝาก คุณผู้ชมทุกท่านและ พี่น้องชาวไทยทุกๆท่านนะคะในเร็วๆนี้เราก็จะมารอฟังการแถลงของท่านนายกและ จากข่าวที่ทางศูนย์ปฏิบัติการสำนักนายกรัฐมนตรีจะสรุปออกมาให้ประชาชนได้รับทราบในโอกาสต่อไปนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ที่พวกเรา มีความปิติยินดีนั้น เราต้องขอบคุณคณะทำงานซึ่งมีทั้งคณะทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะทำงานของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ และ ทีมไทยแลนด์ตลอดจนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็น บุคคลหนึ่งที่มีความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยนะคะตลอดจนกระทรวงกลาโหมและหน่วยงานหน่วยงานความมั่นคง และกองทัพไทยนะคะที่เราช่วยกันทุกภาคส่วนทุกฝ่ายในการพยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเหมือนดังเดิมนะคะ ซึ่ง เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมจะย้อนให้ฟังว่าคณะทำงานได้เริ่มต้นในการทำงาน ตั้งแต่ยุครัฐบาลคสช.นะคะเห็นไหมคะว่า ในขณะที่มีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งทางการเมืองพยายามที่จะทำลายตั้งแต่ ทหาร และคสช.และพลเอกประยุทธ์ ตลอดจนคณะรัฐบาลในปัจจุบันนะคะแต่ท่านเหล่านี้แหละค่ะที่ร่วมกันกับอีกหน่วยงานหนึ่งที่ทำงานอยู่ อย่างลับๆนะคะและทำงานอย่างเงียบเชียบซึ่งไม่ใช่เป็นภารกิจนี้ภารกิจเดียวที่จะทำให้ประเทศไทยได้ก้าวไปข้างหน้านะคะและในขณะที่คนเหล่านี้ที่คุณกำลังขับไล่ นายกรัฐมนตรี และรัฐบาลไทยและคุณพยายามกลั่นแกล้งทุกวิถีทางดิฉันอยากจะไล่ให้ พวกคุณนั่นแหละฟังว่าเรื่องนี้เริ่มตั้งแต่สมัยรัฐบาลคสช.ที่ลงมือแก้ไขและได้ทำต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลปัจจุบันภายใต้การทำงานของทีมงานพิเศษของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ร่วมทีมกันทำงานเป็นแกนกลางในการทำงานร่วมกับหน่วยราชการต่างๆมาโดยตลอดเป็นระยะเวลาหลายปีทั้งกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวง การที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายความมั่นคงตลอดจนกองทัพนะคะ โดยปมประเด็นขัดแย้งต่างๆในอดีตนะคะได้ทยอยคลี่คลาย ลง ทีละเปลาะทีละเปลาะนะคะ ซึ่งหลายประเด็นก็ได้มีการคลี่คลายตั้งแต่สมัยยุคคสช.และ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและทีมงานตลอดจนทีมงานของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้เรื่อยมา จนกระทั่ง ทาง ประเทศซาอุดิอาระเบียมีความพึงพอใจในผลของการเจรจาและการคลี่คลายปัญหาต่างๆก็ได้มีการ คืบหน้าโดยทางประเทศซาอุก็ ถือว่า Win Solution คือมีความพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็ได้ตัดสินใจที่จะหันกลับมา ร่วมมือกันพัฒนากระชับ ความสัมพันธ์นะคะในระดับทวิภาคีดังที่ ดำเนินอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะซึ่งสิ่งนี้ถือเป็น ผลงานชิ้นโบแดงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตลอดจนคณะรัฐบาลไทยและคณะทำงานทีมไทยแลนด์และทีมของนายกรัฐมนตรีทีมของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตลอดจน ทางกระทรวงการต่างประเทศเองและหน่วยงานความมั่นคงทุกภาคส่วนเลยนะคะซึ่งตรงนี้นาตาลีก็จะขออนุญาต กล่าวลำดับให้ประชาชนได้ทราบนะคะช่วงที่นาตาลีจะกล่าวลำดับรายละเอียดต่างๆให้ประชาชนได้ทราบนาตาลีก็จะขออนุญาตกลับไปที่ภาพนะคะเพื่อประชาชนดูภาพประกอบไปด้วยนะคะว่าหลังจากที่ สักครู่นะคะ หลังจากที่ ยุคคสช.มาถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ร่วมหกปีนะคะที่ได้ คณะทำงานได้ทำการ แก้ไขปัญหาในเรื่องสำคัญต่างๆโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียนะคะซึ่งล่าสุดที่ประชาชนก็ได้ปลื้มปิติยินดีเพราะมาถึงวันนี้พลเอกประยุทธ์ได้ใช้ระยะเวลาทำงานต่อจากคสช.นะคะมาจนถึงหกปีเต็มนะคะในการที่ พยายามเจรจาแก้ไขปัญหามาหลายระยะซึ่ง วันนี้ ประเทศไทยและนายกรัฐมนตรีของไทยตลอดจนรัฐบาลไทยก็ได้ประจักษ์ในสายตาของประชาคมโลกแล้วว่ามีความน่าเชื่อถือเพียงใดนะคะเมื่อนายกรัฐมนตรีได้รับเชิญจาก เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิส อัลซาอุสมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียนะคะโดยเป็นการเยือนระดับผู้นำรัฐบาลระหว่างสองประเทศเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สามสิบสอง ปีเพื่อส่งเสริมและกระชับความสัมพันธ์ ระดับทวิภาคีระหว่างกันนะคะซึ่งในครั้งนี้มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียทรงให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีของไทยอย่างสมเกียรติโดยทั้งสองฝ่ายได้ยืนยันความตั้งใจร่วมกันในการสะสางประเด็นที่ค้างค้างทั้งหมดระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบีย และ มีการ ปรับฟื้นฟู พัฒนากระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองราชอาณาจักรให้กลับมาเป็นปกติเหมือนดังเดิมนะคะ รวมทั้งยังได้ย้ำความสำคัญของการส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรของสองราชอาณาจักร และการเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยซาอุดิอาระเบียนี้ ถือเป็นผลงานที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะทำงาน ตลอดจนรัฐบาลไทยได้ทุ่มเทภาคเพียรแก้ไขปัญหามาอย่างยาวนานจนกระทั่งกลับมาสู่ความสัมพันธ์ในระดับปกติในครั้งนี้ ซึ่งจะส่งผลดีต่อสินค้าการเกษตรของไทย เพราะซาอุดิอาระเบียเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางนะคะคุณผู้ชม และจะเป็นผลดีต่อทั้งสองประเทศที่จะฟื้นฟูและยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างกัน ทั้งในด้านการต่างประเทศ ด้านเศรษฐกิจ และแรงงานซึ่งรายละเอียดต่างๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้จากข่าว ฉบับเต็มจากศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี ที่นาตาลีได้ นำมาเผยแพร่ให้ทราบไปแล้วเมื่อค่ำวานนี้นะคะ นี่คืออีกหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศเลยนะคะ ที่ทั้งเราชาวไทยและชาวซาอุดิอาระเบียต่างก็มีความปิติยินดี ที่ได้เห็นมิตรภาพอันงดงาม ระหว่างสองแผ่นดินได้กลับคืนมาอีกครั้ง และ นับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งในที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ได้เดินทางเข้าเฝ้าเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดมกุฎราชกุมาร แห่งอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะคะ โดยท่านได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งหลังเปิดการเจรจานี้ไปเมื่อ ห้า ปีก่อน เพื่อส่งเสริมและกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างกันนั้น นายกรัฐมนตรี ของไทยนะคะได้ พยายามเจรจากับฝ่าย ของ Royal Family ของซาอุดิอาระเบียนะคะ และมีทั้ง His Royal Highness Prince Khalifa bin Salman Al Khalifa นายกแห่งบาห์เรนนะคะ และ His Excellency Adel bin Ahmad El Jubeir รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ต่อมานายกรัฐมนตรีของไทยได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอีกครั้ง และได้หารือกับเจ้าชาย มูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดมกุฎราชกุมาร แห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะคะ ซึ่งในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ นี่เป็นความพยายามครั้งถัดมา ซึ่งห้วงที่ผ่านมารัฐบาลไทยหลายยุคพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์กับประเทศซาอุดิอาระเบียมาโดยตลอด ตั้งแต่เกิดปัญหาความสัมพันธ์ระหว่าง ไทยและซาอุดิอาระเบียในหลายๆมิตินะคะ แต่เมื่อมีความคืบหน้าในยุคของคสช.และในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์ภายใต้การบริหารประเทศของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านก็ได้มีความพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องในทิศทางต่างๆที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ภายหลังการพบปะหารือสามฝ่ายระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไทยและ His Royal Highness Prince Khalifa bin Salman Al Khalifa นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรบาห์เรนในขณะนั้น ตลอดจน His Excellency Adel bin Ahmed Al Jubeir รัฐมนตรีต่างประเทศแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียในห้วงเวลานั้นนะคะ ต่อมาก็มีการพบปะพูดคุยอีกครั้งในการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชียนะคะ หรือ Asia Cooperation Dialogue หรือ เอ ซี ดี ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดให้มีขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ หลังจากนั้นต่อมาทั้งสองประเทศได้มีความพยายามดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระระหว่างประเทศทางการทูตร่วมกันนะคะ โดยคณะทำงานของทั้งสองฝ่ายนะคะ ต่างก็พยายามที่จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกัน และสร้าง relationship ที่สวยงามเพื่อให้คืนกลับมาดังเดิมนะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้รับเชิญจากเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิส อัลซาอุดมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะคะ ซึ่งพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียในช่วงที่มีการประชุมผู้นำ จี ยี่สิบ ณ นครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นเมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายยังได้มีการพบปะหารือกันเป็นระยะระยะเพื่อหารือรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศ โดยการเยือนที่สำคัญคือการเดินทางเยือนซาอุอย่างเป็นทางการของนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตามคำเชิญของ Prince Faisal bin Farhan Al Saud รัฐมนตรีต่างประเทศราชอาณาจักรซาอุเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จนกระทั่งมาถึงล่าสุดคือวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะทำงานได้เดินทางไปเยือน ซาอุตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัด มูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุสมกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหมแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย เนี่ยค่ะที่เป็นการลำดับความทั้งหมดนะคะที่นาตาลีได้ กลับมาที่นาตาลีนิดนึงนะคะ ก็ที่นาตาลีได้ เล่าให้ประชาชนฟังและกล่าวรายงานให้ทราบถึงความยากลำบากนะคะที่กว่า ในวันนั้นที่รัฐบาลยุคยุคที่ก่อนจะมีรัฐบาลไทยในในยุคของคสช.นะคะพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้และเรื่อยมาจนมาถึงยุคที่พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศท่านได้ทุ่มเทเวลาแรงกายแรงใจนะคะที่ทำงานกันอย่างหนักตลอดจนทีมงานของท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะและทีมงานทุกทีมงานที่ได้ช่วยกันมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ ขอโทษค่ะในเรื่องนี้และ มีการกำหนดการฟื้นฟูขออนุญาตนะคะ มีการกำหนดการฟื้นฟูและกระชับความสัมพันธ์ ระดับทวิภาคีระหว่างกันให้คืนมาเป็นปกตินะคะ <coughs> ซึ่งมาตรการต่างๆในอดีตก็จะมีการยกเลิกและจะมีการส่งเสริมทั้งในด้านที่เป็นประโยชน์ของทั้งสองประเทศนะคะ โดยรายละเอียดเหล่านี้นาตาลีได้มีการแนบลิงก์ข่าวไว้ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปศึกษาในรายละเอียดนะคะ <coughs> และ สุดท้ายนี้นะคะนาตาลีอยากจะขอกล่าวกับทาง ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะที่เรา ชาวไทยนะคะมีความปลาบปลื้มปิติยินดีที่เรา ได้เห็นคณะทำงานของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำของทั้งสองแผ่นดินได้มี การทำงานร่วมกันในการสร้างความสัมพันธ์อันงดงามนี้นะคะและสิ่งที่เราปลาบปลื้มปิติเป็นที่สุดเหนือยิ่งสิ่งใดนั่นคือน้ำพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณ ของ ราชวงศ์ซาอุนะคะที่ทรงพระเมตตาต่อนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยและรัฐบาลไทย และที่พระองค์ได้ทรง ร่วมสร้างสายสัมพันธ์สองแผ่นดินให้มั่นคงแน่นแฟ้นเหมือนดังเดิมนะคะ นาตาลีก็จะขออนุญาตกล่าวกับพระราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียนะคะ เป็นภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะคะว่า we warmly thank Thank you to the royal family of Kingdom of Saudi Arabia and the member of the teamwork of both countries. We all Thai people are very, very grateful that His Royal Highness and the Kingdom of Saudi Arabia has honored to the Prime Minister and Thai government and all our people in both countries. Thank you very much.